ปังนะคะ ขนมปังคีโตคิงนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะตามนี้ อันนี้เป็นโอ๊ตไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็จะมี แฟลกซีด แฟลกซีด อันนี้ golden นะคะ gluten flour นะคะ หรือว่า wheat wheat gluten นั่นเองนะคะ wheat gluten xanthan gum อันนี้ก็ หาง่ายนะคะ อันนี้เป็นสารให้ความหวานนี้ใช้ monk fruit หรือว่าน้ำตาลหล่อฮังกวย สารให้ความหวานค่ะ ใช้ monk fruit หรือว่าน้ำตาลหล่อฮังกวยนะคะ หรือว่าใครจะใช้ erythritol หรือว่าใครจะใช้หญ้าหวานก็ได้นะคะ มียีสต์จ้ะ ยีสต์นะคะ มีไข่สองฟอง ไข่ไก่ มีเนยจ้ะ ยังไม่ได้ละลายเลย เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟ มีกลิ่นวานิลา มีน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือค่ะ วันนี้ใช้เกลือชมพู honey นะคะ honey นี่ คีโตไม่กิน ไม่กินน้ำผึ้งนะคะ แต่ว่าน้ำผึ้งเนี่ยจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาในยีสต์นะคะ เพราะว่าเขาเป็นอาหารของยีสต์ น้ำตาลก็จะไม่เหลือนะคะในยีสต์ เวลาเราไปทำขนมปังเนาะ งั้นเดี๋ยวเราไปทำขนมปังคีโตกันเลยค่ะ
เราก็จะมาผสมของแห้งก่อนเนาะ ก็จะมี แฟลกซ์ซีด แฟลกซ์ซีด ค่ะ อันนี้เป็นโอ๊ตไฟเบอร์ อืม แล้วอันนี้เป็น wheat gluten นะคะ สารให้ความหวานค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาล monk fruit หล่อฮังกวยนะคะ แซนแทนกัมค่ะ เกลือค่ะ วันนี้ใช้เกลือชมพู ทั้งหมดก็ คนส่วนผสมให้เข้ากัน วันนี้ใช้เครื่องมิกเซอร์นะคะ สะดวกไม่ต้องนวด น้ำอุ่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ยีสต์ลงไปเลย แล้วก็อาหารของยีสต์เราก็จะใส่ น้ำผึ้ง อาหารของยีสต์ใส่น้ำผึ้งลงไป เดี๋ยวเขาจะขึ้นฟู ยีสต์ฟูเต็มที่แล้วค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะใส่น้ำ ในไมโครเวฟ ร้อนขนาดไหนนะ ใส่ สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็ใส่ยีสต์เลย ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอายีสต์ที่ทำงานแล้วเนาะ ใส่ในของแห้งนะจ๊ะ เทไปเลย จากนั้นก็ใส่ไข่ ไข่สองฟองค่ะ เนยละลายค่ะ กลิ่นวานิลาตามชอบนะคะ สักหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ฟองฟูเลยนี่ คนส่วนประกอบ ให้เข้ากันดี แล้วเราจะใช้มิกเซอร์นวดนะคะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ทำขนมปังแบบไม่ใช้แป้งนะ ไม่ใส่น้ำตาลอีกต่างหาก ดูสิว่าจะอร่อยหรือเปล่า ลงล็อกละ อ๋อ ใช้ตะกร้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขยับกล้องหน่อย เอาล่ะ ใช้ตะกร้ององอแบบนี้นะคะ อันนี้เครื่องใหม่นะเนี่ย ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน ปกติจะเป็นเครื่องสีเขียว ถ้าใครเคยดูช่อง อาหารนะคะ วันนี้เป็นสีแดง เดี๋ยวล็อกก่อน เอาล่ะ เราก็จะเปิดเครื่อง เบอร์สองแล้วกัน นวดสัก สองสาม นาทีก่อน แล้วก็ค่อยๆใช้ ไม้พายนะคะ ตะล่อมตะล่อมอีกทีนึง นวดมาสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะปิดเครื่อง ปิดเครื่อง ได้ โอ้ เหนียวหนึบเลย โอ้ ดูเนื้อ เหนียวประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะ แต่มันจะติดมือนะ เนื้อหนึบหนับเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรา ไปทำการใส่พิมพ์กัน วันนี้ใช้พิมพ์แบบนี้นะคะ พิมพ์ขนมปัง นี่ทาเนยเอาไว้ นิดหน่อย แล้วก็ ทำยังไงไม่ให้ติดมือ มันก็ต้องติดอยู่ดี แต่ว่าจะพยายาม เดี๋ยวเราจะ ใส่พิมพ์แล้วก็ ทำการ อืม วันนี้อากาศข้างนอกไม่ดี เดี๋ยวจะใส่ใน ไมโครเวฟที่ไม่ต้องเปิดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนแบบที่ทุกคนเขาทำกันนะคะ นี่เลย นี่เหนียวหนึบเลยอะ่ะ เดี๋ยวเอาออกจาก ออกมาสิ นี่เลยค่ะ เนื้อก็จะเป็นเหนียวเหนียวแบบนี้เลย อ่า ใช้ได้ โอ้ยท่าทางก็คงจะต้องอร่อยแน่ๆเลย ทำเป็นกลมๆ ใส่พิมพ์นะคะ จะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อนนะ นี่ค่ะ ใส่พิมพ์ไป ปึ๊บ แล้วก็ พิมพ์นี้อาจจะใหญ่ไปสักหน่อยแต่ ปกติเขาจะใส่พิมพ์ น่าจะประมาณแปด แปดคูณห้าหรืออะไรนี่แหละ อันนี้น่าจะเป็นเก้าแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีปัญหา หาพลาสติกมาปิด ก่อนอื่นก็ ปิดแบบหลวมๆนะคะ เวลาเขาขึ้นจะได้ ปิดแบบหลวมๆนะคะ เวลาขนมปังขึ้นก็ จะได้มีพื้นที่
นี่เอาออกจากไมโครเวฟก็พองขนาดนี้นะคะ อบ สามร้อย เจ็ดสิบห้า องศา อบ ยี่สิบห้า นาทีจ้า อีกหนึ่งนาทีจ้า ขนมปังของเราก็จะออกมาแล้ว เดี๋ยวมาดูหน้าตาขนมปังคีโตกัน No ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาลจ้า Look at this. เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ครั้งแรกของการทำขนมปังที่ไม่ใช้แป้ง ไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ดูบุบๆหน่อยแต่ว่านุ่มมากเลยดูสิ เดี๋ยวตอนนี้ยังร้อนอยู่ยังหั่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างใน ยังร้อนอยู่เลย แต่เด้งดีนะเนี่ย โอ้ เด้งกลับด้วย มาลองหั่นกันดีกว่าเนาะ มันนิ่มมากเลยอะ very soft อู้หูหู Wow look at that.
นี่มันยังร้อนอยู่เลย ใจร้อน นี่ ปึ้ม
That's too thick.
อู้ too soft look ดึงๆเลย ขนมปัง ว้าว อืม นี่ ให้ดูใกล้ๆ นุ่มมาก นุ่มมาก อืม สุดยอด ลองชิมดูกัน อืม อืม มันเหมือนขนมปังนะ แต่ว่า อืม มันมีกลิ่นอะไรนะ กลิ่นของไฟเบอร์หรืออะไรเนี่ย โอ๊ตไฟเบอร์หรืออะไรสักอย่าง แต่ว่านิ่มมากเลยเนี่ย อืม ดูเนื้อข้างใน อร่อย นิ่มมากเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อืม ดีแล้วค่ะ เนี่ยนิ่มมากเลย อืม นิ่มนิ่มนิ่มยืดหยุ่นด้วย อืม เนื้อข้างใน ดีเลยล่ะ อืม นิ่มกว่าขนมปังอีกจะบอกให้ สุดยอด ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบการทำอาหารของครัวตุ๊กตา Tukata Thai Kitchen ก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชม บ๊ายบายค่ะ